ยังจำกันได้ไหม ไม่เจอ
ตั้งแต่ฉันเปิดโรงเรียนมาไม่เคยมีเรื่องแบบนี้ พอเธอเข้ามาเรียนไม่กี่วันก็เกิดเรื่องเธอจะว่ายังไงฮะ
คุณพิมพ์ครับผมคุณพิมพ์ใจเย็นๆมีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจาค่อยๆตัดสินกันดีกว่านะครับ
กาย ทำไมถึงมีเรื่องกัน
ผมได้ยินว่าเขามาเกาะแกะกับไหม ผมก็เลยไปเตือนเขา แต่เขาไม่ฟังผมครับน้าพิมพ์
ไม่จริงนะครับคุณพิมพ์เขาไม่พอใจที่ครูโอบให้ผมร้องเพลงแทนเขาเขาเลยมาหาเรื่องผม
และแกยอมรับไหมล่ะ ว่าที่แกมาเรียนร้องเพลงเนี่ย เพราะแกอยากอยู่ใกล้ไหม
เอาล่ะ ฉันคิดว่าฉันจะคืนเงินให้เธอตั้งแต่พรุ่งนี้เธอไม่ต้องมาเรียนแล้ว
คุณพิมพ์ครับ
เขามาหาเรื่องผมก่อนจริงๆนะครับ
ยังมีหน้ามาใส่ร้ายคนอื่นอีกเหรอ และพิมพ์เขาดูคนออก ยังแก อย่าเสอะฝันจะเป็นนักร้องเลย ชาตินี้ทั้งชาติ ก็เป็นได้แค่เด็กส่งกาแฟนั่นแหละ
เฮ้ยคิดคิดหยุดด้วยคิดหยุดไอ้คิดหยุด คุณพิมพ์ครับคุณพิมพ์ทำแบบนี้มันเกินไปนะครับเรื่องจริงเป็นยังไงคุณพิมพ์ยังไม่รู้เลยครับ
ฉันตัดสินใจแล้ว
คิดกาย ออกไปรอข้างนอกกันไป ครูขอคุยกับคุณพิมพ์ก่อน
ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับคุณฉันตัดสินใจแล้วยังไงก็ต้องอย่างนั้น
แต่การตัดสินใจคุณมันไม่ยุติธรรมเลยนะครับ คุณลงโทษคิดคนเดียวกายก็ผิดทำไมคุณไม่ลงโทษกายด้วยล่ะครับ เพราะคุณไม่ชอบคิดใช่ไหมครับ พอมีโอกาสคุณถึงไล่คิดออก
ก็แล้วแต่คุณจะคิดสิ
ที่คุณไม่ชอบคิด เพราะคิดไปสนิทกับไหมใช่ไหมครับ กายก็สนิทกับไหม ทำไมคุณไม่ห้ามกายบ้างล่ะครับ
เพราะว่าฉันรู้จักคุณพ่อคุณแม่ของกายดีแต่เด็กของคุณเป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะจะให้ฉันยอมให้เป็นสนิทกับไหมได้ยังไงอ่ะ
ผมรู้ที่คุณรังเกียจคิดเนี่ย เพราะเขาเป็นแค่เด็กส่งกาแฟซะอีก แต่ถ้าจะไม่ใช่เหตุผลนั้นเนี่ย ก็ดีแล้วแหละครับ เพราะไม่อย่างนั้น ผมคงจะผิดหวังในตัวคุณมากไปกว่านี้
นี่คุณหมายความว่ายังไง
ผมแค่คิดว่า ผู้หญิงที่มีฐานะอย่างคุณ น่าจะเคยเจอผู้ชายต่ำต้อย ที่อาจเอื้อมไปรับผู้หญิงที่มีฐานะสูงกว่า ดีกว่าเขาทุกอย่าง จนคนรอบข้างเขากีดกัน เหตุผลว่าแค่เขาไม่เหมาะสมกันแค่นั้นเอง คุณน่าจะเป็นคนที่เข้าใจเขาดีที่สุด ไม่ใช่เหรอครับ
ทำไมคุณจะต้องไปเข้าข้างเด็กคนนั้นมากขนาดนี้ด้วย
เพราะบอกว่าใจเขาดีไงแหละครับ ว่าผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่มีความฝันลมๆแล้งๆอยากจะเป็นนักร้องที่ประสบความสำเร็จ แต่กลับไปหลงรักผู้หญิงที่มีฐานะสูงกว่า มันเป็นยังไง เวลาที่เขามองเธอ เขารู้ตัวดี ว่าเขาไม่มีอะไรเหมาะสมกับเธอสักอย่าง ทั้งฐานะ ทั้งชาติตระกูล ใครๆต่างมองว่าเขาคนไม่มีอนาคต แม้กระทั่งคนที่เขารัก เขาคิดอย่างนั้น เขาทั้งเสียใจ น้อยใจ สมองของเขามันสั่งให้เขาเลิกกับเธอ แต่ใจเขากลับทำอีกอย่างหนึ่ง เขาพยายามทำทุกอย่าง เพื่อที่จะได้อยู่กับเธอ และอยู่เคียงข้างเธอ อยากจะเห็นเธอมีความสุข
คุณจะมาเข้าใจอะไร คุณไม่รู้หรอว่าคนที่ต้องตกอยู่ในสภาพแบบนี้มันทรมานมากขนาดไหน และฉันไม่อยากให้ไหมต้องทรมานแบบนั้นน่ะ
ความรักมันทำให้คุณทรมานขนาดนั้นเลยเหรอครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ผมคิดว่าความรักจะมีแต่เรื่องดีๆ ถึงทำให้คุณลืมมันไม่ได้จนถึงวันนี้สิ
ฉันจะลืมอะไรหรือไม่ลืมอะไรมันไม่เกี่ยวอะไรกับคุณ คุณออกไปได้แล้ว
แค่เพียงหนึ่งนาที ที่เธอพูดไป รู้ตัวบึงไหม ว่าพูดอะไรออกมา ใจเย็นๆดีไหม ฉันจะให้เวลา คำที่เธอพูดมาฉันจะลืมมันไป กลับคำเสีย อย่าเอ่ยมันออกมา โปรดจงคิดดูอย่างช้าๆในใจ คำบางคำนั้นแรงเกินไป และมันทำลายจิตใจเกินทน กลับคำเสียอย่าเอ่ยคำร่ำลา อาจเป็นเพราะเราเหนื่อยและล้าเกินไป มองดีๆพูดจากันใหม่ ก็เรามีกันอยู่เพียงสองคน
เรื่องคิดน่ะ ฉันจะลองคิดดูอีกทีก็แล้วกันนะ
ขอบคุณครับ
กลับคำเสีย อย่าเอ่ยมันออกมา โปรดจงคิดดูอย่างช้าๆในใจ คำบางคำนั้นแรงเกินไป และมันทำลายจิตใจ